ต่อไปเป็นการตัดแม่เหล็ก นะครับ ตัดขอบแม่เหล็ก 45 องศา เนี่ยครับ การตัดก็ แบบนี้แหละครับ เป็นงานฝีมือครับ ต้องทำมือทุกอย่างครับ เราก็กะเอานะครับ 45 องศา ไม่ต้องเอาฉากมาวัดหรอก กะกะเอา ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนี่ยก็จะใช้เวลานะครับ ใช้เวลานานมาก ตั้งแต่ผมเริ่มทำเนี่ยโอ้ยกว่าจะทำได้นะครับ ใช้เวลา นะครับกว่าจะทำทีละอย่าง ตัด ก็กลัวว่าจะพลาด หลายๆอย่างครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีคนแนะนำ คนที่เขาเป็นแล้วไปแนะนำเนี่ยมันก็ เขาก็จะเป็นไวนะครับ ถ้าคนไม่เคยทำนะครับ มันก็ ใช้เวลานาน เนี่ยครับ แต่น้องคนนี้เขามีเทคนิคพิเศษครับ บางที ขอบยางยาว เมตรกว่าเนี่ย บางทีเขาไม่ใช้แป้ง เขามีเทคนิคในการดันแม่เหล็ก มาดูครับ ขอบยางนี้ยาวประมาณ1 เมตร เดี๋ยวไม่ต้องใส่แป้งดูว่า ช่างเขาทำได้ไหม เขามีเทคนิคพิเศษไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องใส่แป้งครับ แต่คอยดูกัน นะ ไม่ต้องใส่แป้งก็ประหยัดเวลาไปเยอะ ประหยัดเวลาประหยัดแป้ง ประหยัดเวลานะดีที่สุดครับเพราะบางที บางวัน บางเคสนะครับ บางทีลูกค้ามีเวลาจำกัด ครับเขาต้องไปทำงานอย่างอื่นเราก็ต้องทำเร่งเวลาให้เขา ทำเสร็จไว ก็ได้ตังไวครับ ก็ งานช่างส่วนมากก็ทำเสร็จแล้วก็เขาก็จ่ายเลยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นองค์กรรัฐก็ต้องรอต่อนะครับเป็นเดือน <laughs> เนี่ยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการ เอาฮีตเตอร์นะครับ มาเสียบ ร้อนแล้วเราก็ต่อขอบยางนะครับเข้าด้วยกันนะครับ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ